จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรารู้จักมีดีกว่าที่คิดนะคะ จุลินทรีย์ที่มีผลครอบจักรวาลมีที่มาจากญี่ปุ่น แต่ก็เอามาปรับใช้ในประเทศไทยดีมากเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นแต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน ที่มาก็มาจากเกษตรกรในญี่ปุ่นเนี่ยนำไปใช้ในนาข้าว แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ถึง 30% กันเลยทีเดียว แถมลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงถึงเท่าตัว อาการเน่าทางรากพืชแล้วก็ต้นไม้ไม่กินปุ๋ยก็ลดลงด้วยเหมือนกันนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดีแบบนี้ชาวสวนหลายๆคนที่ปลูกพืชชนิดอื่นก็เอาไปทดลองใช้เหมือนกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเอาไปใช้นั้นก็ควรที่จะรู้รายละเอียดเรื่องนี้ก่อนนะคะ ไอ้เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็คือแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า photosynthetic bacteria หาได้ทั่วไปตามพื้นที่ทั่วโลก มีทั้งในน้ำจืดน้ำเค็ม น้ำพุร้อนน้ำเย็นในขั้วโลกเหนือ บริเวณที่เป็นกรดจัดด่างจัดทั้งน้ำเน่าน้ำทิ้งมีทั้งหมดเลยค่ะ พูดถึงการสังเคราะห์แสงทุกคนจะนึกถึงต้นไม้ใบไม้ใช่ไหมล่ะคะ ความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่สิ่งมีชีวิตอย่างพวกเราเนี่ยเรียกว่าของเสีย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซากพืชซากสัตว์ก๊าซไข่เน่า สิ่งที่หมักหมมอยู่ในโคลนตมกลิ่นเหม็นๆทุกอย่างที่มนุษย์จำกัดความว่าเป็นของเสียจะเป็นอาหารอันโอชะของจุลินทรีย์ประเภทนี้เลยล่ะค่ะเขมือบเข้าไปแล้วก็อึถ่ายออกมาเป็นธาตุเดี่ยวๆทั้งธาตุอาหารเสริมอาหารรองแล้วก็อาหารหลักครบครันอยู่ในนั้นหมดเลย ไม่ได้มีดีเท่านั้นนะคะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศที่เราว่าเป็นของเสีย อยู่ในดินอยู่ในน้ำจุลินทรีย์ตัวนี้จะเอามาจัดเรียงโมเลกุลใหม่ทำให้กลายเป็นกรดอินทรีย์ตัวใหม่พอมาอยู่ใกล้ๆรากพืชก็จะทำให้พืชสดชื่นกระจ่างตาแจ้ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังมีคุณสมบัติในการตรึงธาตุไนโตรเจนด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าปุ๋ยไนโตรเจนเป็นธาตุหลักที่พืชขาดแคลนแต่จริงๆแล้วลอยละล่องอยู่ในอากาศเคียงข้างปอดของเราตลอดเวลานี่แหละค่ะแต่ด้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาเก็บลงในดินได้ สิ่งมีชีวิตประเภทจุลินทรีย์สามารถทำได้ คุณสมบัติที่ว่ามานี้ขึ้นอยู่กับชนิดของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แต่ละภูมิประเทศแต่ละแหล่งน้ำจะมีสายพันธุ์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แตกต่างกัน ดูได้จากสีของจุลินทรีย์ค่ะ มีตั้งแต่สีแดง สีแดงเข้ม สีแดงอ่อน สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีน้ำตาล รวมกันทั่วโลกเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมาก ที่หลักในการหาจุลินทรีย์ที่สุดยอดที่สุดมันมีเรื่องหนึ่งอยู่ว่าตอนที่บาดูงานอยู่ที่โรงงานบำบัดน้ำเสียสมัยที่ยังเรียนอยู่ มีความสงสัยแล้วก็ถามอาจารย์ว่า ถ้าอยากได้จุลินทรีย์ที่บำบัดน้ำเสียตัวที่ทนแล้วก็แรงๆทนสารพิษทนความร้อนแล้วก็ทนสารเคมีต่างๆเนี่ยจะไปหามาจากไหน อาจารย์ก็บอกมาว่าให้ไปดูบริเวณที่โสโครกที่สุด จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้พักหนึ่งถ้าตรงนั้นเนี่ยหายเหม็นหายเน่าก็แสดงว่ามีจุลินทรีย์ที่สุดยอดอยู่ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวที่สุดยอดเนี่ยให้เราสรรหาหลาย ๆ ที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณรอบข้างจากเกษตรกรที่เพาะเลี้ยงด้วยกัน หรือพด15จากกรมพัฒนาที่ดินสามารถไปหามาครอบครองได้นะคะ สรุปบทบาทหน้าที่ของเขาจริงๆ นั่นก็คือหนึ่งเลยตัวจุลินทรีย์เนี่ยเป็นแหล่งรวมธาตุอาหารทุกๆ อย่างเลยค่ะ ตัวของเขาเนี่ยไปอยู่บริเวณไหนก็จะเปลี่ยนซากพืชซากสัตว์ที่อยู่บริเวณนั้นให้กลายเป็นของดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ พอไปอยู่ในน้ำก็จะทำให้น้ำดีขึ้น น้ำเสียน้ำเน่าก็จะตกตะกอนลงค่ะ แถมจุลินทรีย์ตัวนี้ยังเปลี่ยนของเน่าของเสียให้กลายเป็นกรดอะมิโนกรดนิวคลีอิก สารประกอบพอลีแซคคาไรด์เอาไปใช้เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้ดีเลยล่ะค่ะ ปุ๋ยชีวภาพที่เราซื้อใช้ไม่แน่ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งของตะกอนกากน้ำเสียที่มาจากโรงงานบำบัดน้ำเสียนั่นเองนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็เลยเอามาใช้ในการบำบัดน้ำเสียเทลงในคูน้ำมาจัดการกับคลองเน่าเหม็นๆช่วยบำบัดน้ำเสียในบ่อปลาบ่อกุ้งที่เน่าบ่อยๆ แถมยังช่วยให้สัตว์น้ำเนี่ยแข็งแรงได้ด้วยเพราะกรดอินทรีย์ที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยปล่อยออกมา จะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้ออ่อนๆค่ะกำจัดเชื้อก่อโรคให้กับสัตว์น้ำเขาก็เลยนิยมเอาไปใส่ในบ่อเลี้ยงปลากันค่ะ ข้อที่ 2 เขาทำงานร่วมกับเชื้อตัวดีตัวอื่นได้ เช่นไมคอไรซาอะซิโตแบคเตอร์จุลินทรีย์ที่ใช้ในทางการเกษตร เอามาใช้รวมกันเพื่อต่อต้านเชื้อก่อโรค เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาจะอยู่ด้วยกันแบบเกื้อกูลทำให้รากพืชต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี มันก็เลยทำให้ผลผลิตออกมาได้เยอะนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ช่วยลดความเป็นพิษในอากาศ ลดกลิ่นเหม็นในคอกสัตว์ ลดกลิ่นในห้องน้ำแถมช่วยลดความเป็นพิษของโลหะหนัก ตัวเขาจะมีการผลิตสารพอลีแซคคาไรด์เป็นเมือกๆค่ะ พอเจอสารพิษโลหะหนักก็จะใช้ตัวเมือกๆเนี่ยแหละค่ะไปห่อหุ้มสารพิษเอาไว้ วิธีการแบบนี้ก็จะช่วยทำให้พิษโลหะหนักเนี่ยเบาลง แต่กระบวนการนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าปุบปับจะลดพิษโลหะหนักได้เป็นตัน นี่คือรายละเอียดคร่าวๆที่ยกมาเพราะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร ก็ยังมีรายละเอียดอีกเยอะค่ะ ทั้งงานวิจัยของญี่ปุ่นและก็ไทย ไว้ว่างๆปาจะเอามาแปลงเป็นภาษาที่ชาวสวนอย่างเราเข้าใจกันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกด้านค่ะ